แม้ระบบขนส่งสาธารณะอื่นๆเริ่มกลับสู่ภาวะปกติ แต่สำหรับที่นี่
ที่สะพานตรงนั้นอ่ะตรงนั้นหนัก
สถานีรถไฟนครศรีธรรมราช
หนักกว่า
ยังต้องปิดทำการไปอีกไม่ต่ำกว่า
แล้วก็
สิบ วันนับจากนี้
จากนครไปทุ่งสง
เนื่องจากรางรถไฟได้รับความเสียหายอย่างหนัก อันเนื่องจากน้ำท่วม
อ๋อยังครับยังนครศรีธรรมราชช่วงนครศรีธรรมราชก็เป็นที่หนักก็ที่สุดก็ช่วงบ้านทุ่งหล่อครับ
ยัง ครับ
ใช่ที่กมเจ็ดเก้าเก้า
อ่า
ความกว้างสิบเจ็ดเมตรลึกสามเมตรที่น้ำมันเซาะทำให้สะพานทำให้รางมันเอียงจากทางประธานเดิมครับผม
ครับแล้วสถานีของเราเองวันนี้เปิดให้บริการหรือยังครับ
ยังครับยังครับยังไม่ได้
ยังยังยังนะครับแล้วจะเปิดให้บริการหน้าคาดว่า
อ๋อเห็นท่านรองผู้ว่าให้สัมภาษณ์เมื่อเมื่อช่วงเช้าว่า ประมาณสิบกว่าวันแล้วก็จะดูสภาพดินฟ้าอากาศครับ
ขณะที่บขส.จังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้เริ่มเปิดทำการเต็มรูปแบบวันแรก ก็มีผู้โดยสารมาใช้บริการหนาตา โดยทุกเส้นทางเปิดให้บริการทั้งหมด ยกเว้นเส้นทางปากพนัง
ตอนตอนนี้รถเปิดวิ่งทุกเส้นทางแล้วครับ
ปากพนัง
ปากพนังยังตอนนี้ก็คือยังมีเส้นทางปากพนังที่ยังวิ่งไม่ได้อยู่ครับ
ครับผมแล้วของรถบัสรถเมล์ครับทราบไหมครับ
รถรถบัสรถเมล์ตอนนี้ก็ เริ่มที่จะเปิดบริการแล้วครับผม
ครับผมก็รู้สึกว่าคึกคักไหมครับวันนี้
วันนี้ก็เริ่มมีผู้โดยสารเข้ามาใช้บริการเยอะขึ้นครับจาก
ครับ
จากเมื่อวาน
อะไรครับ
มามามาเลยครับ
มากับรถรถตู้กับรถโดยสาร
ครับ ซึ่งรถตู้อ่าโรอะไรเปิดได้ครับโรได้คือว่าเข้าวิ่งได้แล้ว
รู้เมื่อวานครับเมื่อวาน
ครับผมอ่าโรบนเรือครับ
ฮะ
โรเรือครับ
อ๋อพอดี กาเนี่ยเขาบอกต่อตอนกับนายคิวเลยก็แจ้งเลยมาเนี่ยนะ
ถึงจะมาจากสงขลาเนี่ยเส้นทางมันเบือมั้งครับเดี๋ยว
เส้นทางตอนนี้ก็มันก็มีน้ำครึ่งมั่งเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่ารถสามารถพอวิ่งได้
ส่วนแท็กซี่ จักรยานยนต์รับจ้าง ก็กลับมาให้บริการในพื้นที่เมืองนครศรีธรรมราชแล้วเช่นกัน ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีหลังจากที่นี่น้ำท่วมสูงมาหลายวัน อย่างไรก็ตามมีข้อแนะนำว่าในระยะนี้ควรตรวจสอบเส้นทางให้แน่ชัดก่อนเดินทางเสมอ ทีมข่าวพลเมือง รายงาน